ประเด็นแรกจากไทย พี บี เอส นะครับ ฝากถามมาวันนี้ อุบลพร้อม บางคนยังลงจองไม่ได้เกิดจากอะไร มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือขึ้นมาว่าให้ติดต่อสถานบริการ ตรงกับคุณมาม่าบอกว่ามันขึ้นมาว่าการยืนยันข้อมูลไม่ถูกต้อง ทั้งที่ได้ลงครบถ้วนแล้ว ถ้าเจอแบบนี้จะต้องทำยังไง เจอติดต่อสถานบริการต้องทำยังไง เจอการยืนยันข้อมูลไม่ถูกต้อง ต้องทำยังไงต่อครับ ท่านรองนายแพทย์ครับ
ครับ คือตอนนี้ข้อมูลก็ ของอุบลพร้อมก็จะเป็นการนำเข้าข้อมูลนะครับ ข้อมูลไวลิสต์ของประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะดึงเข้ามาในระบบนะครับ แล้วก็เปิดการกำหนดสล็อตในการจองในเดือนสิงหากรกฎานะครับ ซึ่งก็จะกำหนดในทุกโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ก็มีการนำเข้านะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้การดึงเข้าข้อมูลเป็นจำนวนเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ติดตามในทุกโรงพยาบาลก็เริ่มเข้ามาได้เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอาจจะยังมีบางส่วนที่ยังดึงข้อมูลยังไม่ทัน ตอนนี้วันนี้ก็ยังมีการนำข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็มีการติดตามโดยท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านก็มีการติดตามในทุกโรงพยาบาลนะครับ ในทุกแห่งนะครับ ที่มีการนำข้อมูลเข้ามา ดังนั้นถ้าเกิดรายชื่อนะครับ อ่า สิบแปด ปีขึ้นไป ก็จะเป็นฐานข้อมูลเดิมที่เคยเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลในสังกัด แต่อาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้เคยเข้าไปรับบริการในโรงพยาบาลนั้นนะครับ แต่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นอาจจะมีบางส่วนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคนไหนที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้หรือข้อมูลไม่ตรง ก็ให้แจ้งที่หนึ่งก็คือที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมถึงโรงพยาบาลในอำเภอของเรานะครับ หรือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้นะครับ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตข้อมูลในตลอดเวลานะครับ ในส่วนของข้อมูลในการลงทะเบียนครับ
คำถามแรกเนี่ยเขาเขาถามเรื่องข้อมูลเทคนิคนะเขาเขาลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันขึ้นว่าติดต่อฐานบริการ ตอบว่า
ครับ
ให้ติดต่อฐานบริการที่ใกล้บ้านท่านใช่หรือไม่ นะคำถามที่สองพอลงไปแล้วบอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ทั้งที่ลงเลขสิบสามหลักนะคีย์อะไรไปแล้ววันเดือนปีเกิดตรงละผมก็เคยเจอ อ่าเคยเจอลงหมอพร้อมหมอพร้อม นะผู้ว่าเจอเองเลย วิธีการผมคือเวทรอก่อนว่าเมื่อไหร่มันจะลงไปซ้ำนั่นแหละมันจะพบบางทีมันอาจจะเป็นอยู่ในบั๊กก็เรียกว่า บั๊กคือหมายว่ามันวิ่งของเลขที่เราคีย์ไปเนี่ยมันจะเกิดการสลับที่กัน นะเออมันมันอยู่ที่หนึ่งก็คือจำนวนไอ้เวลาก็เรียกอะไร ความเร็ว speed ของอินเทอร์เน็ตบางทีหมุนติ้วติ้วอยู่นั่นตั้งนานพอเสร็จแล้วมันไปกระโดดเป็นเลขหนึ่งศูนย์สองตัวสลับที่ครับเสร็จแล้ว อันนี้ผมผมเคยอยู่งานคอมพิวเตอร์มาก่อนเนาะมันจะเกิดปัญหาเขาเรียกเกิด bug ระหว่างการดึงข้อมูลเข้าไปไอ้ตรงเนี้ยต้องรอ ต้องรอแล้วคีย์ซ้ำอีกทีเว้นแต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆก็กลับไปข้อหนึ่ง ไปถามสถานบริการ ใกล้ใกล้ที่ใกล้ตัวเลยว่าผมลงอย่างนี้ไม่ได้ทำไง
อืม
สุดท้ายข้อสามให้ทำข้อสาม เอ่อเอ่อรอรอสักระยะหนึ่งเพราะบางทีช่วงจราจรมันมันอาจจะจะเนี่ยแล้วก็จำนวนคนที่มันที่เราเลือกเวลาเข้าไปสมมติว่าเราจะเลือกจองสถานบริการสถานบริการนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาพร้อมที่จะเอาข้อมูลเข้าไปที่จะเปิดเขาเรียกเกิดการแมทชิ่งกันกับ กับไอ้ปฏิทินการจองเพราะว่าข้อมูล เราเคยใช้บริการโรงพยาบาลนี้อย่างผมเนี่ยนู่นโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธานีนู่นน่ะโรงพยาบาลศรีนครินทร์น่ะซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเลยแต่ว่าของเราที่อยู่ในบนในพื้นที่เนี่ยในกลุ่มเหล่านั้นที่อยู่ในหมอพร้อมมันจะต้องถูกอินพุตเข้ามา จากเอ่อหมอพร้อมเข้ามาในอุบลพร้อมด้วย ให้เราเลือกเข้าไปอันนี้ก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคต้องปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นด้วย นะจะได้ตอบคำถามพี่น้องประชาชนทีนี้ชุดคำถามเหล่านี้ท่านต้องเอาโชว์ว่าถ้าอุบลราชธานีเจออย่างนี้ให้ทำยังไงบอกไว้ด้วยนะครับจะได้หลายคนเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะตอนนี้ใช้เทคโนโลยีในการ เข้าถึงข้อมูลแล้วนะครับขอเสริมให้ครับ